สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนนะคะ กับวันนี้ค่ะ เราสองคนดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ
และผมเจษฎาสาราทองนะครับ หลังจากที่เราไปดู ASEAN Headlines กันแล้วนะครับ ASEAN Direct วันนี้จะต่อสายตรงไปที่ประเทศบรูไนกับคุณ Chua Guan Cheong ครับ
ตอนนี้ไป ASEAN Headlines ค่ะ ไปเริ่มกันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ดูของผู้นำเขานะคะ หนังสือพิมพ์ The Straits Times ค่ะ Prime Minister Lee Hsien Loong says the story of Singapore could have turned out very differently. ก็ลีเซียนลุงนะคะ นายกสิงคโปร์บอกว่าสิงคโปร์อาจจะไม่เป็นสิงคโปร์อย่างในทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนท่านก็โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็คือว่าบอกว่าคนที่ลืมประวัติศาสตร์ตัวเองเนี่ยจะย่อยยับนะคะ แล้วก็คำพูดของนายลีมาจากคำสุนทรพจน์ของผู้อำนวยการสถาบันนโยบายศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของสิงคโปร์จนถึงวันได้รับเอกราชในวันที่ 9 สิงหาคมปี 1965 คือปีนี้นะคะ
ครับ
ประเทศสิงคโปร์เขาจะครบรอบ 50 ปีค่ะก็นายลีนะคะบอกว่าเห็นด้วยกับสุนทรพจน์นะคะว่าไม่มีใครคาดคิดว่าสิงคโปร์เนี่ยจะต้องแยกตัวออกมาจากมาเลเซีย บรรดาผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ตอนนั้นคิดด้วยซ้ำว่าสิงคโปร์ไม่น่าจะอยู่รอดโดยไม่มีมาเลเซียได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนั้น ก็อาจจะทำให้สิงคโปร์และมาเลถ้าอยู่ร่วมกันอาจจะกลายเป็นประเทศ
ครับ
1 ประเทศ 2 ระบบก็เป็นได้ และสิงคโปร์เองก็คงจะไม่เป็นสิงคโปร์อย่างในทุกวันนี้นะคะก็ตอนนั้นย้อนกลับไปค่ะ การประกาศเอกราชของสิงคโปร์เริ่มจากการที่สิงคโปร์และกัวลาลัมเปอร์ได้ถกกันถึงความเป็นไปได้ที่จะก่อตั้งสมาพันธรัฐร่วมกัน ก่อนที่สิงคโปร์จะแยกตัวออกมาในที่สุดนะคะ ตอนนั้นเนี่ย สิงคโปร์เนี่ยมีอำนาจเสนอว่าจะมีอำนาจปกครองตัวเองแต่ว่ากัวลาลัมเปอร์ต้องควบคุมกลาโหมและการต่างประเทศของสิงคโปร์
ครับ
แต่ตอนหลังก็มีปัญหากันนะคะในเรื่องของเชื้อชาติ ท้ายสุดสุดท้ายทั้งสองฝ่ายตระหนักได้ว่าแยกกันอยู่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า
ครับ
ลีชวนลุงเองก็บอกว่าโอ้โหทุกวันนี้นะคะก็ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมดังนั้นก็ไม่ควรจะลืมว่าที่มาของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวของสิงคโปร์นะครับข้ามมาดูกันที่ประเทศเวียดนามกันบ้างนะฮะ
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ทางการค้าปลีกของญี่ปุ่นอีออนนะครับ เข้าไปมีดีลที่เรียกว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์ของเวียดนามเลยครับ
ค่ะ
ไปดูเรื่องนี้จากตัวแชร์นิวส์ของเวียดนามกันครับพาดหัวข่าวนะครับบอกว่า Japanese retail giant Aeon buys into local competitors ในที่นี้ของ Aeon นะครับก็คือ 2 ยักษ์ใหญ่ทางซูเปอร์มาร์เก็ตของเวียดนามนะครับได้แก่ Fivimart นะฮะ Aeon ก็เข้าไปซื้อนะ 30% ในกรุงฮานอย แล้วก็ทาง City Mart เนี่ยนะครับไปซื้อ 49% ในนครโฮจิมินห์ AEON ระบุนะครับว่าจะเพิ่มกระบวนการศึกษาสำรวจตลาดค้าปลีกในเวียดนามตลอดจนการดำเนินธุรกิจและแบ่งปันประสบการณ์จากทางของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อจะมาขยายมารุกตลาดในประเทศเวียดนามเนี่ยแหละครับปลายปี 2014 นะครับ AEON แล้วก็ City Mart เนี่ยได้บรรลุความร่วมมือธุรกิจ ซึ่งคาดว่าชื่อของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น AEON City Mart ก็เป็นการควบรวมกัน บริษัท AEON นะครับเข้ามาในตลาดเวียดนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี 2008 นะฮะโดยลงทุนครั้งแรกเนี่ยกับกลุ่มบริษัทกาแฟนะฮะในเครือสูงเหงียนนะฮะฟังชื่ออาจจะไม่คุ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่า G7 อันนี้เชื่อว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนเนี่ยน่าจะเคยรู้จักแล้วนะครับ จากรายงานของ Nikkei Asian Review นะครับระบุว่า AEON เนี่ยนะครับ ได้เข้ามาลงทุนในตลาดเอเชียตั้งแต่ปี 1980 นะฮะแล้วก็มีการซื้อขายในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคิดเป็นมูลค่าถึง 30%ของมูลค่าของ AEON กันเลย ทีนี้เราไปดูกราฟิกกันนะครับ มาดูกันซิว่าเจ้าซูเปอร์มาร์เก็ตยักษ์ใหญ่ทั้งสองของเวียดนามเนี่ยนะครับมีความเป็นมาอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
มาเริ่มดูกันนะฮะ City Mart เนี่ยนะครับมาเร็วกว่านิดนึง เปิดตัวครั้งแรกในปี 1994 นะครับ ปัจจุบันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 27 สาขาใน 6 จังหวัดนะครับ อย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยก็ที่กรุงฮานอยนะฮะ ทางภาคใต้เนี่ยก็คือที่นครโฮจิมินห์ซิตี้นะครับมาดูกันอีกยักษ์ใหญ่หมายเลข
ค่ะ
2 นะครับ ก็ที่ฟีวีมาร์ทนะครับฟีวีมาร์ทเนี่ยมาช้ากว่านิดนึงนะครับ เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในปี 2007 มีสาขาอยู่ในกรุงฮานอยที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเยอะมากเลยคุณทิพย์
ค่ะ
มีไป 18 สาขานะครับ
อืม
ก็ตั้งเป้าว่าจะขยายให้ได้ 30 สาขาทั่วประเทศภายในปี 2020 นะครับทีนี้มาดูแผนของ
ค่ะ
AEON ที่จะรุกตลาดของเวียดนามกันบ้างนะครับสำหรับการเข้าซื้อกิจการนะครับของ AEON ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในปี 2015 เนี่ยขณะนี้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน 41 สาขานะครับมูลค่าของตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 พันล้านบาทนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยตั้งเป้าว่าจะขยายไปถึง 200 ร้านนะฮะ 200 สาขาเลยทีเดียวในเวียดนาม
ค่ะ
มูลค่าการตลาดเนี่ยกระโดดเลยนะฮะจากพันล้านเนี่ยไปอยู่ที่
อืม
2.7 หมื่นล้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าจับตามองเป็นดีลที่เรียกว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า 2 ยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเนี่ยนะฮะเข้ามามีกิจกรรมร่วมกับ
ค่ะ อืม
AEON ครับ
แต่ไอ้200 สาขาเนี่ยยังไม่ระบุนะคะว่าจะเป็นปีไหนแต่เป็นโครงการ
ใช่ฮะ ครับดีลนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไป ASEAN Direct กับคุณ Chua Guan Cheong The Brunei Times ค่ะ Hello, good evening, Chua. How are you?
Hello, good evening. This is TP and Dr. Jazz, right?
Yes.
Yes, okay, let's start with the story that you've got for us.
Okay. For in Brunei, okay. Brunei has just confirmed last Wednesday that it will transfer its Black Hawk helicopters to Malaysia in a move to bolster defense ties between the two countries.
Right.
The Ministry of Defense, Brunei Ministry of Defense actually said in a statement that the military helicopters are expected to be ready for transfer to Malaysia in September.
Okay.
Yeah, because that is the time when Brunei will be getting their new Black Hawk helicopters. Yeah.
Okay,
Mm-hmm.
so what is the reason behind why does Brunei government have to transfer the helicopter to two helicopters to Malaysia?
Okay, from what I understand, because Brunei is getting new helicopters, and then Brunei government also understands that Malaysia do have plans to buy helicopters, and since Brunei has extra helicopters now, Brunei is willing to transfer the equipment over to Malaysia so that both countries will be using the same type of technology when it comes to military.
Okay.
I think it is also to facilitate easier cross-training because both countries are very close to each other, and then the military also train together very regularly.
Okay. Sure. Thank you very much for joining us this evening.
Oh, okay. Thank you very much.
Okay. Bye.
Bye.
ค่ะ
ครับ
ก็นะคะทางการบรูไนเนี่ยยินยอม confirm แล้วนะคะยืนยันว่าจะส่งมอบนะคะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
ครับ
Black Hawk นะคะให้กับทางการมาเลเซียค่ะ
ครับผมก็ถามถึงสาเหตุนะก็บอกว่าทางบรูไนเนี่ยทราบมาว่าทางการของประเทศมาเลเซียเนี่ยอยากได้เครื่องบิน Black Hawk อยู่พอดีเฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้อยู่พอดีแล้วบรูไนเนี่ยก็ได้รุ่นใหม่มา
ค่ะ
ก็มองว่าถ้าเกิดทั้งสองประเทศเนี่ยซึ่งมีอาณาเขตที่ใกล้เคียงกันและซ้อมรบกันอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีที่มีแพลตฟอร์มเดียวกันนะฮะใช้ร่วมกันได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งคู่ครับ
ค่ะ ค่ะ สองประเทศนี้นะคะก็มีความร่วมมือการประชุมทางด้านกองทัพกลาโหมเนี่ยร่วมมือกันเพราะฉะนั้นการส่งมอบเฮลิคอปเตอร์ก็จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในระดับทวิภาคีแล้วก็ในระดับสากลต่อไปในการรักษาภารกิจสันติภาพสากลค่ะ
ครับ ครับ ครับเอาละครับ
ตอนนี้นะคะเดินหน้าอาเซียนหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ค่ะวันจันทร์วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรารู้ดีว่าคราบ